โอเค เราทดสอบโอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในเกมสี่เหลี่ยมนะครับ ก็คือเกม Minecraft นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาเอาชีวิตรอดในภาค 1.7.1 นะครับ เป็นของเพื่อนนะครับผม โอเค เราจะรอดถึง ฉากจบไหมครับ ก็โปรดติดตามด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ผมไม่มีโทรศัพท์แล้วนะครับผม ผมก็มา เล่นในคอมนี่แหละเจ้าหมู โอเคนะครับ ใคร ที่ จะให้ผมแจกเกมอะไรเนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่ว่างนะครับผม เพราะว่าไม่มีมือถือแจกเกม ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจ้าหมู เจ้าวัว เจ้าวัวแกจะไปไหนเจ้าวัว โอเคนะครับ วันนี้เราก็มาเล่น Minecraft เนาะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมา หาบ้านอยู่กันนั่นก็คือหมู่บ้านของเวเจอร์นะครับ หมู่บ้านของชาวบ้านนั่นแหละครับผม โอเคนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปหมู่บ้านชาวบ้านกันเลยครับผม มันจะมีแหลกๆเป็นบางช่วงนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยไหวนะฮะ มันเป็นภาคใหม่ด้วย ไม่ค่อยไหวสักเท่าไหร่นะฮะ หมูเยอะจังวะ อัปเดตภาคใหม่นี่หมูเยอะมากเลย ข้าขอตีหมู่บ้านเจ้านี้ มันน่าตีนะ ในนี้มีอะไร โอ้ อาหารครับผม แล้วก็ชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเรียนรู้วิธี เรียนให้กับชาวบ้านเพื่อซื้อของด้วย แล้วก็มี เด็กนะครับผม เด็กอยู่แถวๆนี้นะฮะ เด็กเปรตนะฮะ ก็จะเป็นฟางนะ ก็ผมจะตัดฟางมาเพื่อทำขนมปังนะฮะ เดี๋ยวหิวตายนะ เดี๋ยวผมหิวตายฮะ เดี๋ยวผมขออยู่ บ้านที่มัน ไม่ค่อยมี frame rate ตกเนาะ เดี๋ยวมันจะ ลกหูลกตานะฮะ ออกไป โอเค งั้นผมขอตั้งตรงนี้เป็นบ้านแล้วกันนะครับผม ก็สิ่งแรกที่ผมจะทำนั่นก็คือกล่องใช่ไหม กล่องนะครับ ผมกดตรงนี้ผมก็เจอแล้ว กล่อง เสร็จ โอเค เราอยู่แบบชิวๆไปก่อนนะฮะ ชิวๆไปรุ่นชิวๆไปรุ่นอเมริกาครับผม ต่อไปนะครับ ก็คือการทำเขาเรียกว่านี่ ฟางครับผม ซึ่งผมจะทำทั้งหมดกี่อันดี อาหารเนี่ยเห็นปะ ไม่รู้พอไหม13อันนะผม มันไม่สามารถทำได้เหมือนกับในมือถือนะ คือแบบ สามารถเรียงกันแบบ3อัน4 7อันนะ นี่8อันนะ ลองเอาประมาณสัก18 1 2โอเคครับผม อันนี้ก็ได้7อันปุ๊บ39อันครับผม โอเค หลอดเลือดเต็มอยู่ เดี๋ยวเราจะปั๊มการเอ้ย ลืมใส่หมวก ก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมขอทำการคราฟในส่วนของ สติ๊กก่อนนะ สติ๊ก ผมจะทำเป็นนี่ ขวาน1เล่มนะครับผม แล้วก็ pickaxe อีก1เล่มนะครับ ขวานก็จะทำการตัดต้นไม้แล้วก็ไป ฆ่าเฮ้ย มีรังผึ้งด้วย มีเหมือง ไม่ใช่เหมืองนะครับ มันเป็นการขุดหินแบบชนิดใหม่ ซึ่งคลิปนี้อาจจะยาวเยอะ อาจจะยาวหน่อยนะฮะ ก็เพราะว่ามันเป็นแบบ ผมไม่ได้ตัดต่อนะครับ ผม ช่วงนี้ผมกำลังจะฝึกการตัดต่อคลิปนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะใช้แอปอะไรเนาะ แล้วก็ไม่มีตังค์ตัดต่อคลิปด้วยนะฮะ โอเค ก็เล่นยาวๆครับผม นี่ก็เป็นภาคใจนะครับผม ซึ่ง ผมก็อยากจะลองโหลดของ PE มาดู มันไม่ใช่ PE มัน คล้ายๆของ PE นะ เป็นเวอร์ชั่นของMicrosoft นะครับ ของ Microsoft Store นะครับผม ซึ่งผมอยากโหลดมานะครับ เพื่อที่จะมาเล่นเชื่อมต่อมือถือได้นะครับ ซึ่งมันต้องมีอันนั้นเว้ย นะครับผม มันถึงจะเล่นด้วยกันได้ โอ้โห มืดมาก แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง โอ้ใกล้มืดแล้วเนี่ย มืดไวมากเลยฮะ นี่ผมปรับเป็น ไม่ค่อยอันตรายนะ เอาตีตรงไหนอะ นี่ตีละ ให้ชาวบ้านไปนอนกันนะครับผม กระโดดยากมาก โอเคได้อะไรเนี่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วย ลืมบอก ทุกคลิปเลย บอกทุกคลิปเลย นี่ก็ไม่เอานะ ลืมบอกทุกคลิปเหมือนนี้ก็ไม่ได้ โอเคที่ผมจะเผาก็คือเนื้อนะ แล้วก็เผาไปเลย2ก้อนเอง นอกนั้นผมจะทำเป็น พอตสัก4อันนะ เสร็จ ครับผม ผมจะปักแถวๆรอบบ้านนะเพื่อที่จะไม่ให้มอนเกิดแถวๆบ้านเดี๋ยวมัน จะเป็นภัยคุกคามนะครับผม แค่นี้มันน่าจะไม่พอนะ ค่อยไปปักเพิ่ม ค่อยไปปักเพิ่ม หนูน้องๆ ที่น่ารักทุกๆท่าน มาขุดถ่านต่อฮะ อันนี้ผมปรับเป็น easy นะ ก็คือง่ายนั่นแหละ เพราะว่าผมไม่ค่อยแบบเก่งสักเท่าไหร่นะ 7 นาทีแม่งผ่านไปไวมาก ผมนึกว่าผมปรับ เวลา ไปไวมากอะดูดิ แค่7 นาทีแม่งกลางคืนแล้วอะโอ้โห เมื่อกี้ยังสว่างจ้าอยู่เลย กลางคืนละ ไวอย่างกับบล็อกนะครับผม ผมขอตัดไม้อะ เพื่อที่เราจะได้มีทรัพยากรนิดหนึ่ง เราจะถือต้นไม้เพื่อสร้างทรัพยากร เขาเรียกว่าสร้าง ป่าไม้นะฮะ สร้างป่าไม้เอ้ย มีแอปเปิลด้วย ผมลืมไปขโมยของ เฮ้ย ไอเด็กเปรตตีว่ะ เฮ้ย ขอขโมยเตียงนอนของพวกเจ้านะ <laughs> โกเลมไม่โกรธกันนะ ขโมยเอง ซอมบี้มันมาได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย ซอมบี้ค้าง ซอมบี้ค้าง หมู โอ้โห creeper 2ตัว ไม่อยู่ละ จะระเบิด กูขอร้อง มานี่ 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 ระเบิดตูมกระเด็นเลย มาจากไหนอีกหนึ่งตัวเนี่ย โอ้โห โคตรอันตรายตรงนี้ ต้องปักก่อน อันตรายมากแถวนี้ โอ้ย รู้สึกว่ามันมีกล่อง เหล็กครับผม อู้ เหล็กกูดไปเลย โอ้ ฟูแล้ว เย้ย มานี่ เกือบระเบิดแล้วล่ะ มานี่ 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 กูล่อเลยเนี่ย กูล่อเลยเนี่ย ตกหลุมนี่ ตกหลุมนี่ มึงก็ยังมาอยู่เนาะ ฮอตกระเด็นนะฮะ ตอนนี้แบบของโคตรกากครับผม ของยังกากเลยดูดิ โห มีแค่หมวก สุดยอด และที่ผมจะขโมยนั่นก็คือ ใช่ฮะ ผมจะขโมยอันนี้ ตอนนี้ผมอยากเลี้ยงน็อตมากอะน้องน็อตครับผม ว้าว ทำไมมันช่าง เป็นอะไรที่มีความสุขขนาดนี้เมื่อได้เล่น Minecraft โอเค ไม่ได้เล่นกับเดือนแล้วนะฮะ Minecraft นะ ช่วงนั้นผมเล่นกับเพื่อนนะฮะ แล้วก็ไม่มีเวลาไปทำคลิปด้วย เพราะว่า ติดเลนะ ติดลมชมวิวนะฮะ ผมต้องไปฝึก skill ตีนะฮะ skill มึงมาจากไหน ป้องกันไม่ได้อีก ตายซะ skill รีต่อย นี่เราบ้านนี้เราขโมย โกเลมไม่ช่วยกูเลยเหรอ บ้านจะระเบิดแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมขอทำการ ซ่อมแซมหมู่บ้านเปียบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมันจะ ไม่น่าอยู่นะ เดี๋ยวคนในหมู่บ้านย้ายไปหมด เดี๋ยวผมจะไม่มีที่แดก เดี๋ยวมันจะไม่ปลูกข้าวให้กูไงที่แน่ๆ นี่ต่อให้เลยนะเนี่ย โอเค มึงดูเป็นไหมเนี่ย ไอเด็กเปรต โอ้เตียงหน้าขโมยนะเนี่ย จะไม่ขโมยหรอก มันจ้องหน้ากูอยู่ เหล็กตีมันเอาเหล็กมากเลยเนี่ยตอนนี้ ข้างบนมีอะไรเอ่ย ไม่มีอะไรนะ บนก็ไม่มีอะไร โอเค งั้นมาดูด้านล่าง ด้านล่างก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ ก็ปกตินะ อุ้ยมีหีบ emerald ฮะ emerald ตอนนี้นี่น่าจะหาง่ายกว่า diamond นะ เพราะเห็นเขาว่า1.17นี่หา diamond ยากมากๆนะครับผม ผมก็จะลองหาดูอันนี้ตัวอะไรไม่รู้นะ ผมสงสัยตั้งแต่ มันอัปเดตมาใหม่นานละ นะมันนานละการอัปเดตอะไรนะ แล้วผมก็ไม่รู้นะมันคืออะไรนะ ใครยิงกู ตรงนี้เรายังไม่ได้มาเลยแล้ว ซอมบี้มา spawn อีก โอ้เตียงน่าขโมยอีกแล้วแต่ไม่ขโมยแล้วคนเดียว โอ้ โห very good โอ้โห มีดอกอัญชันและขโมยมาครับผม ดอกดาวเรือนครับ นั่นก็คือดอก สเกลมึงมี2ตัวเลยหรือ ไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์ ขอจัดการ มึงเยอะจัง อย่างวะเนี่ยไอ้เหี้ย กูจะตายเพราะสเกลนี่แหละ โอ้โหมึงจะเยอะขนาดไหนวะเนี่ยกูแค่มาขโมยของ ขอหลับก่อน โอ้จะตาย ฝันหวานอะไรเนี่ยความก้าวหน้าสู่ความฝันหวานอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะโอ้ยแหลก มวยฟางตั้ง อุ้ยทางนู้นมีอันนี้ด้วย ผมไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรในการ ขุดฟางนะ ซอมบี้มี โอ้โห มึงมาจากไส บังเกอร์ฮะ สกิล มึงมาจากไหนอีก จะบอกแล้ว มาจากด้านหลังกูอ่ะ กูขอขุดก่อนได้ไหม ขอขุดก่อนได้ไหม โหเอา รู้สึกว่าแถวๆนี้น่าจะไม่มีของให้ขโมยแล้วนะฮะ งั้นเราก็กลับบ้านกัน ซึ่งหมู่บ้านนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านที่เล็กหน่อยนะฮะ โอ้ของเต็มเลยไปเก็บของก่อน ไม่เก็บของขอครับ หีบสักเรือนหนึ่งแล้วกันนะฮะเพราะว่ามัน รกหูรกตานะ ต้องมี2อันมันจะได้ใหญ่ไง ใหญ่โอ้โหมโหฬารแบบนี้ อันนี้มาไว้ก่อน ที่ผมจะเก็บดิน อันนี้อุ้ยได้ธนูใหม่เก็บก่อน พวกนี้ครับเอเมอรัลพวกนี้ นี่ผมจะเอามาด้วย หินเก็บขาดหมด อะไรที่มันไม่น่าใช้ผมก็จะเก็บนะฮะแล้วพวกนี้ก็เก็บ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  เก็บ แค่นี้พอ ผมจะคราฟแล้วมึงมาทำไมเนี่ย นี่มันบ้านกูนะ นี่ โคตรเฟี้ยว กลายเป็น ไซตะคงเลย มึงหนีไปจากบ้านกูได้ไหม นี่มันบ้านกูนะ ออกไป ไป นี่มันบ้านกูนะ มึงจะมาอยู่บ้านคนอื่นไม่ได้กูขโมยบ้านนี้ไปแล้ว มึงทำอะไร มึงทำอะไรบ้านกู นี่อาหารกู เห็นมันล่อไหม อะไรน่ะ มันถืออะไรอ่ะ อ๋อแลกได้ อู้ แลกหมดเลยเหรอ thank you แต่กูจะแลกหมดไม่ได้ มันจะร้ายกับกูไง เดี๋ยวผมจะทำบ้านใหม่ละ อยู่กับมันไม่ได้ฮะ น่าจะจบ part เท่านี้ก่อนนะ เพราะว่ามันจะเกิน 20 นาทีละ เลท 20 นาทีบางทีก็ 25 นะ เพราะว่า ผมอยากให้คุณผู้ชมมันได้สัมผัสบรรยากาศ ของเกมนะครับผม ว่ามันสนุกขนาดไหนนะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันก็อยู่มานานแล้วนะครับผม ผมไม่รู้ว่าเฮียอะไร โอเคนะครับ ใครที่อยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์นะ หรือว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์นะ ส่วนถ้าเป็นเกมในเรื่องก็คอมเมนต์มานะครับผมจัดให้นะฮะ ไม่เห็นกันคอมเมนต์มาเลยอ่ะ ดูคลิปผมแล้วก็ไม่กดไลค์กันเลยอ่ะ การกด Subscribe ก็แบบต่ำมากเลยนะ คือผมอยากให้คุณผู้ชมแบบ ช่วยผมหน่อยนะฮะ กูทำมา4 ปีแล้วเนี่ย 4 ปี 700 sub โอ้โห very good เลยนะฮะ 4 ปี 700 sub นะฮะ เหมือนบ่นกับตัวเองอะเนาะ นี่เหมืองใช่ไหม เหมืองว่ะ น่าสำรวจ นะช่วยผมหน่อยนะฮะ คือทำมา4 ปีแล้วอะ คือไม่มีผู้ติดตามเลยอะนี่มันก็น่าแปลกนะฮะเฮ้ย ไม่ถึงไม่สามารถสร้างรายได้ได้นี่มันก็น่าแปลกอย่างหนึ่งนะฮะ จริงๆมันน่าแปลกมากนะ ทำ4 ปีนะฮะโหคือแบบมันยากมากๆนะครับผม การจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย ให้คนดูมันบูมขึ้นมาเนี่ยมันยากมากนะครับ ก็ช่วยกันหน่อยเนาะ ว่าแบบ ให้ช่องผมมันเติบโตเร็วๆนะครับผม ก็ช่วยกันหน่อยนะฮะ โอ้โหมึงมาจากไหนเนี่ย เกือบตายแล้วไงครับกู รู้สึกว่ามันน่าจะเป็น ซอมบี้มึงมาจากไหนเนี่ย โอ้2 ตัว มา3 ตัว ซอมบี้นางงู กระโดดออกไปออกไป อุ้ย อุ้ยเจ็บนะเฮ้ย ซึ่ง creeper มึงมาจากไหนเนี่ย เตรียมระเบิดอยู่แล้ว ซึ่งแม่งก็มืดชิบหายนะ โอเคไว้เท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะมาต่อใน part หน้านะครับ ผมจะมาลงเหมืองดีกว่านะโอเค ซึ่งนะครับผมนะใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ขอ คนละไลค์2ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นะ โอ้แล้วซอมบี้มาเยอะจัด โอ้โห ไม่มาไม่หวั่นไม่เว้น โหแล้วมึงไปสบายเฮอะไรกันตรงนั้นน่ะ โอเค งั้นไว้เพียงเท่านี้ครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ ใครที่ชอบมากๆก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ก็โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผม จบ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ